กราบเรียนคณะกรรมการ และผู้รับฟังการนำเสนอบทความทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวสุจิตรา มณีแก้ว นักศึกษาปริญญาโทคณะครุศาสตร์ สาขาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะนำเสนอในบทความในหัวข้อเรื่องของผลสัมฤทธิ์ของการใช้บทเรียนสำเร็จรูป เรื่องอาเซียนศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ เนื่องจากว่าการศึกษาถือว่าเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งสำหรับการสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าของประเทศ และยังจะช่วยให้บุคคลนั้นเป็นผู้ที่รู้จักคิด รู้จักทำ รู้จักการแก้ปัญหา การที่ประเทศจะก้าวหน้าได้จำเป็นที่ต้องมีทรัพยากรบุคคลที่มีความรู้ความ คิดความสามารถจำนวนมาก ดังนั้น การศึกษาจึงเป็นกระบวนการในการเสริมสร้างบุคคลให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ดังกล่าว ผู้ศึกษา เล็งเห็นถึงจุดนี้นะคะ เนื่องจากว่า จากประสบการณ์ในการสอนที่พบมานักเรียนนะคะจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องของกิจกรรมการเรียนการสอนมากเท่าที่ควร ในฐานะที่เป็นคุณครูกลุ่มสาระ การเรียนรู้สังคมศึกษานะคะ จึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องอาเซียนศึกษา ที่ต้องการเน้นย้ำว่าการจัดการศึกษาจำเป็นที่จะต้องเป็นไปตาม สิ่งที่ พัฒนาให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะคะ ทีนี้ การจัดกระบวนการจึงได้สร้างและพัฒนาบทเรียนขึ้น เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อบทเรียนสำเร็จรูป อันจะเป็นแนวทางให้นักเรียนมีความภาคภูมิใจ รู้วิธีการดูแล บำรุงส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีงามระหว่างกันในภูมิภาคอาเซียนให้คงอยู่ตลอดไป วัตถุประสงค์ของการศึกษานะคะ เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังเรียนด้วยบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องอาเซียนศึกษา 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่เรียนด้วยบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องอาเซียนศึกษา สมมติฐานของการศึกษานะคะ 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องอาเซียนศึกษาหลังใช้บทเรียนสำเร็จรูปสูงกว่าก่อนการใช้บทเรียนสำเร็จรูป 2. ความพึงพอใจของนักเรียนที่เรียนด้วยบทเรียนสำเร็จรูปที่พัฒนาเรื่องอาเซียนศึกษาสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 อยู่ในระดับมาก การศึกษาวิธีการศึกษานะคะ ในการศึกษาครั้งนี้ผู้ศึกษาได้ กำหนดวิธีการดำเนินการศึกษาดังนี้ 1. ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ ประชากรในการศึกษาได้แก่นักเรียนที่ศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/7 ถึง 1/14 โรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์นะคะ ปีการศึกษา 2558 จำนวน 8 ห้อง มีนักเรียนทั้งสิ้น 349 คน กลุ่มตัวอย่างได้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/10 โรงเรียนสิรินธรจำนวน 1 ห้อง รวมนักเรียน 43 คน ได้มาโดยการสุ่มกลุ่มตัวอย่างแบบอย่างง่าย เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษานะคะ ก็จะมีบทเรียนสำเร็จรูปที่ผู้ศึกษาสร้างขึ้นจำนวน 5 เรื่อง แผนการจัดการเรียนรู้จำนวน 5 แผน แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังเรียน จำนวน 40 ข้อ แบบประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องอาเซียนศึกษา ซึ่งเป็นแบบมาตราส่วนประมาณค่า การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ในการศึกษาครั้งนี้ ผู้ศึกษาดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลตามขั้นตอนคือก่อนการทดลอง ผู้ศึกษาทำการทดสอบก่อนเรียนจำนวน 40 ข้อนะคะ ตรวจและเก็บคะแนนไว้ 2. ผู้ศึกษาดำเนินการทดลองกับกลุ่มเป้าหมาย โดยสอนตามแผน การจัดการเรียนรู้โดยใช้บทเรียนสำเร็จรูปจำนวน 5 เรื่องนะคะจำนวน 16 ชั่วโมง ขอโทษค่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ต่อเมื่อศึกษาจบแล้วนะคะ ให้ทำแบบทดสอบหลังเรียนจำนวน 40 ข้อ โดยแบบทดสอบจะเป็นชุดเดียวกันกับก่อนเรียนนะคะ เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ตอบแบบสอบถามความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียนโดยใช้บทเรียนสำเร็จรูปค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูล ในการวิเคราะห์ข้อมูล ผู้ศึกษาได้ดำเนินการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. วิเคราะห์เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจากการทำแบบทดสอบก่อนและหลังเรียน โดยใช้บทเรียนสำเร็จรูป โดยใช้สูตร t-test 2. การวิเคราะห์แบบสอบถามความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการเรียนโดยใช้บทเรียนสำเร็จรูป โดยใช้ค่าเฉลี่ยและกำหนดเกณฑ์ในการแปลความหมายนะคะ ผลการศึกษาและอภิปรายผลการศึกษานะคะ ในการศึกษาเรื่องผลสัมฤทธิ์ของการใช้บทเรียนสำเร็จรูป มีวัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของบทเรียนสำเร็จรูป ก่อนและหลังเรียน และศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนหลังการเรียนรู้โดยใช้บทเรียนสำเร็จรูป โดยกลุ่มตัวอย่างเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/10 โรงเรียนสิรินธรจำนวน 43 คน เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษานะคะ ก็จะมีบทเรียนสำเร็จรูป แผนการจัดการเรียนรู้ และแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ สรุปผลการศึกษา การศึกษาครั้งนี้เป็นการศึกษาเชิงทดลอง โดยใช้บทเรียนสำเร็จรูปเรื่องอาเซียนศึกษา ผลการศึกษานะคะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังเรียนของนักเรียนที่เรียนด้วยบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องอาเซียนศึกษา ปรากฏว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนมีค่าเฉลี่ย 16.58 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 2.62 คิดเป็นร้อยละ 41.45 และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 33.16 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 3.06 คิดเป็นร้อยละ 83.47 แสดงว่านักเรียนที่เรียนด้วยบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องอาเซียนศึกษา หลังเรียนมีผลสัมฤทธิ์สูงกว่าก่อนเรียน แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 2. ผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจของนักเรียนที่เรียนด้วยบทเรียนสำเร็จรูป เรื่องอาเซียนศึกษา ผลการประเมินโดยภาพรวมนะคะ แสดงให้เห็นว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มีความพึงพอใจต่อการเรียนด้วยบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องอาเซียนศึกษาในระดับมาก ข้อเสนอแนะนะคะ ข้อเสนอแนะในการนำผลการศึกษาไปใช้ 1. การนำไปใช้ให้ได้ผล ควรให้นักเรียนนะคะเรียนรู้อย่างมีความสุข เรียนได้ด้วยตนเองตามความสามารถ และตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล 2. ผู้สอนควรจัดกิจกรรมการเรียนให้นักเรียนได้ทำได้ฝึกปฏิบัติ และให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะและกระบวนการคิดวิเคราะห์ของตนเอง 3. การดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเน้นผู้เรียนมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ไม่เปิดดูคำเฉลยก่อนค่ะ ผู้นำเสนอ
คุณสุจิตราสอนอยู่ที่โรงเรียนสิรินธรไหม
ค่ะ
สอนเหรอครับ
ค่ะ
โอเคครับ คำถามที่สองบทเรียนสำเร็จรูปผู้วิจัยสร้างขึ้นมาใหม่หรือว่าเอาของใครมาใช้
เป็นตัวที่พัฒนามาจากคุณครูท่านก่อนค่ะ ท่านทำเอาไว้แต่ว่าท่านสานต่อไม่จบ ท่านเกษียณอายุก่อน หนูก็เลยนำมาต่อค่ะ แล้วก็พัฒนาขึ้น
แล้วหาประสิทธิภาพไหม
หาค่ะ
แล้วทำไมไม่เห็นบอกประสิทธิภาพของบทเรียนสำเร็จรูป นั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่มีคนเคยสร้างแล้วแต่มันไม่สำเร็จแต่เมื่อเราเอามาดำเนินการใหม่มันก็ต้องหาประสิทธิภาพเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วมันต้องหาประสิทธิภาพของบทเรียนสำเร็จรูปก่อนนะครับ ถึงจะเอามาใช้ถึงจะน่าเชื่อถือนะครับทีนี้ประเด็นที่สองก็คือที่จะถามก็คือว่า ในการ ในเครื่องมือที่ใช้ในการสอบถามความพึงพอใจเนี่ยเรียกว่าแบบประเมินหรือแบบสอบถาม
แบบสอบถามความพึงพอใจค่ะ
แต่ในเอกสารเป็นแบบประเมิน
ขออภัยค่ะ
นะครับ แล้วก็ ข้อ3นะครับ แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ที่สร้างขึ้นนั้น ได้หาประสิทธิภาพไหมหาด้วยวิธีการใดบ้าง
อ๋อได้หาประสิทธิภาพค่ะ ก็คือให้ผู้เชี่ยวชาญ คือทำตัวอย่างขึ้นมาใช่ไหมคะแบบหนูมีอยู่40ข้อที่คัดมาจริง หนูทำมา80ให้ผู้เชี่ยวชาญกลั่นกรองค่ะ
หาค่าอะไร
หาค่า IOC ค่ะ
ครับแล้วหลังจากนั้นมีการไปทดลองใช้ไหม
มีการทดลองใช้ที่กับกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่างค่ะ
ที่โรงเรียนสิรินธร
แล้วก็ ใช่ค่ะที่โรงเรียนสิรินธร
แล้วเหลือกี่ข้อ
หลัง แล้วก็ตัดมาจากผู้เชี่ยวชาญกลั่นกรองให้เรียบร้อยเหลืออยู่40ข้อค่ะ
ครับ ครับ
ขออนุญาตนะครับท่านกรรมการขอเบรกนิดนึง พอดีนักศึกษาลืมกระเป๋าเอาไว้ข้างหลังห้องประชุมชื่อคุณสุนิสาน้อยพลีแล้วกุญแจรถกระเป๋าตังอะไรอยู่ในนั้นหมดเลยไม่สามารถกลับบ้านได้ไม่ทราบว่าใครหยิบไปหรือเปล่า มีใครหยิบกระเป๋าของคุณสุนิสาไปไหม หยิบผิดนะครับ ในกระเป๋านั้นจะมีเงินแล้วก็มีโทรศัพท์ด้วยกุญแจรถ กระเป๋าประชุมวิชาการนะครับมีใครหยิบไปไหมเพราะมันเหมือนกัน
คราวนี้มาดู ในเรื่องการสุ่มกลุ่มตัวอย่าง นักเรียนมีทั้งหมด8ห้อง คุณสุ่มเนี่ยใช้ห้องหรือใช้คน
เราสุ่ม
ในตัวที่จะใช้หลักการสุ่ม
ใช้ห้องค่ะ
ใช้ห้อง ถ้า8นี่ควรจะสุ่มได้เท่าไหร่ ถ้าสุ่มนะที่จะทำให้ข้อมูลเชื่อถือได้นะ ถ้าประชากรมี8เนี่ยสุ่มตัวอย่างควรจะได้เท่าไหร่
อะไรนะคะ
อันนี้คุณบอกว่าคุณเอา1ห้องห้อง1/10ได้มาโดยสุ่มอย่างง่าย อันนี้มันไม่ใช่สุ่มอย่างง่าย อันนี้เขาเลือกแบบเจาะจง นะ มันผิดงานเนี่ยทำให้มันไม่น่าเชื่อถืออยู่2เรื่องก็คือไม่บอกประสิทธิภาพของสื่อที่เราใช้ กับสุ่มมาผิด อันนี้พอมาดูในการเก็บรวบรวมข้อมูลเลยสงสัยว่า ครูสอนไหม มันไม่เห็นบอกเลยให้นักเรียนศึกษาบทเรียนสำเร็จรูปแล้วทำบทเรียนจนเสร็จแล้วไปทำแบบทดสอบย่อย ตกลงครูสอนไหมนี่ นักเรียนอ่านเองหมดไม่ต้องมีครูก็ได้
หมายถึงอะไรคะ
อย่างนั้นเหรอเอาโอเคครับอันนี้ติ่งกันไว้เท่านั้นเอง
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ